สวัสดีคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนววัดสีนะครับผม ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่กันเลย เดี๋ยวปิดฝนนี้ ปิดฝนนะครับ แล้วก็มี shop X D X D อะไรตรงนี้ เขาน่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ ซื้อของได้ไหม ว้าว โอเค เอาไม้ไว้ข้างล่างดีกว่า โอเค แล้วก็ตรงนี้คือแอดรองแอดหลักอะไรเนี่ย นี่จะเป็นรายชื่อแอดมินนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีตรงนี้ไป map ฟาร์มนะครับ reload อุ้ย ปัง อุ้ย ไม่ map ฟาร์มมันเอาเรื่องว่ะ เกิดบนเครื่องบินด้วยครับ เขียวโดดลงไปเลย โดดลงไปเลยครับ เฮ้ยผีแม่งรอผมอยู่ว่ะ เฮ้ย อ๋อผีมันยืนนิ่งสบายดิใครจะฟาร์มก็ง่ายๆเลยนะครับ แต่ขอไม่ฟาร์มแล้วกันนะ ปัง เพราะว่าผีมันยืนนิ่ง เดี๋ยวดูดน้ำแป๊บ อืม มีเสียงลมเข้าอ่ะ พอดีว่าหายใจ โอเค รอ รอ รอผมมันก่อนนะ เดี๋ยวผม stop คลิปไว้ก่อนแล้วตรงนี้คือเซตนะครับ ตามนี้เลย ผมเล่นเซตร้อยห้าสิบอยู่ นะ อันนี้ทิ้งไปก่อน โอเค ไม่มีอะไรแล้ว รอ นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน map safe zone นะครับ จึ๊บ นี่ เดี๋ยวจะมาใส่กันสักหน่อย ตุยหลัง ตุยหลังมาดิ ตุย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 เดี๋ยวก็ใส่ตุยเดี๋ยวก็ใส่ตุยยิงรัวๆยิงรัวๆมาดิมาดิมาดิอืมหวันนะเปล่าหวันนะเปล่ากูเนี่ยหวันนะเปล่าคือเวลาการ reload แม่งไวมากนะครับ คือยิงรัวๆอะไรก็ได้เนี่ยเห็นปะอืมอืมจะตายจะตายน่าจะตายน่าปั๊บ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 ไม่ยิงกันยากว่ะทุกคน เนี่ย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 ออกมาไกลๆออกมาไกลๆดิแน่จริงก็ออกมาดิครับพอนี้ว่าผมก็โหดเกินอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะโม้อะเนาะมาดิครับ ผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากแต่ผมก็แบบโน้ตหนึ่งทุกวงการ Free Fire ผมก็โน้ตหนึ่งอะเนาะเฮ้ย ไอ้ห่ากูตายเพราะอะไรอ่ะ โดนยาตีตายเหรอวะ เฮ้ยเลือดกูเต็มนะ ทุกคนงงไปเปล่า โดนอะไรวะ มันใช่ยาตีตายเหรอ โดนอะไรวะ ยามันตีได้เหรอวะ เมื่อกี้ผมแบบกระซวก ทีเดียวหายเลยอะ อืม โอ้มันเอาสั่งทำตีโอ้โห คือแม่งกระซวกกูทีเดียวกูแตกขึ้นสวรรค์เลย เออเมื่อกี้ แม่งโกงว่ะ ไม่ไหวเลย ตอนนี้กูก็ ไม่เอามาใกล้ๆปากดีกว่านะครับอืม ทุกคนก็จะได้เสียงลมด้วย เพราะผมต้องหายใจ นะครับแล้วก็มีลมพัดด้วย ตอนนี้ มามา เอาดิเอาดิ กล้าออกเหรอกล้าออกกระเป้ากล้าออกกระเป้า ไม่เอาสั่งทำไม่เอาสั่งทำยิงกู กูโดนตบไปได้อะ นั่นไงมันเอาสั่งทำยิงกู เชี่ยเอ้ย ไม่จะเหลี่ยมมาสั่งทำยิงผมนะ ผมบอกตรง ผมบอกตรงจะสั่งทำยิงผมนะ นั่นไง โอเค กู เลิก เล่น นะ ครับ เออไปแล้วครับก็ใครอยากเข้ามา ก็ไปนะ เม็ดเดียวโอ้โหเม็ดเดียวแม่ง โกงเกินโอเคใครจะเข้ามาเล่นก็ไอพีด้านล่างนะครับไปละ แตกไอ้เหี้ยโห